ขนาดเรายังรักผิวตัวเองเลย ถ้างั้นเราควรรักปะการังกันด้วยนะคะ
คุณรู้ไหมครีมกันแดดสามารถทำลายปะการังได้ ตามประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ห้ามนำและใช้ครีมกันแดดที่มีสารอันตราย4ชนิดนี้
ตัวแรกได้แก่ออกซิเบนโซน 2 ออกติโนเซต 3 โฟร์เมทิลเบนซิลีนแคมโฟร์และสุดท้าย บีทิลพาราเบน
ตามประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติ มาตรา 20 ลงวันที่ 24 มิถุนายน 2564
แอบกระซิบนะคะว่าถ้านำครีมกันแดดที่มีสารเคมีต้องห้ามเข้ามาในพื้นที่อุทยานจะมีโทษปรับถึง 100,000 บาทเลยนะคะ
Into the umbrella.
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์แล้วก็มาช่วยกันรณรงค์ใช้ครีมกันแดดนะคะ ที่ไม่เป็นพิษต่อปะการังค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่เกาะสุรินทร์กันนะคะ เรามารณรงค์กันใช้ครีมกันแดดที่ไม่มีส่วนผสมของสารเหล่านี้นะคะ จะทำให้ผิวเราสวยอยู่แล้วค่ะ
เจ้าวันนี้ทำมาแอ่วหมู่เกาะสุรินทร์นะเจ้าทำมารณรงค์กันใช้ครีมกันแดดที่บ่มีส่วนผสมของสารพวกนี้นะเจ้า แล้วก็รักธรรมชาติปะการังตวยกันเจ้า
จ้า